Don't you cook แปลว่าอะไร
Do you cook?
Don't you cook?
Do you sweep?
Don't you cook แปลว่าอะไร
Do you smoke?
Don't you cook?
Don't you cook? อ่าคุณไม่ทำอาหารใช่ไหมคุณไม่ Don't you cook คุณไม่ได้
เออ อย่างนั้นแหละ Don't you cook?
ทำอาหารใช่ไหมอ่ะ ค่ะ
Don't you sleep แปลว่าอะไร Don't you sleep?
ค่ะ อืมคุณยังไม่ได้นอนคุณไม่ได้นอนใช่ไหมคะหมายถึงว่าคุณไม่ได้นอนใช่ไหม
เออเก่งจัง เก่งจัง อ่า Don't you still love me? Don't you still love me?
อืมคุณยังไม่คุณยังไม่เลิกยังไม่ยังคุณยังไม่เลิกรักฉันใช่ไหมคะอะไรประมาณใช่ไหม
อ่า คุณยัง อ่า Don't you still love me?
Don't still love me คุณเนี่ย
คุณยังไม่อะไร คุณยังไม่ได้รักฉันใช่ไหม ยังคงไม่รักฉันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
อ๋อ
ประมาณเนี้ย
อ๋อ
ความหมายมันนะครับ
ใช่ Don't you still love me ใช่
คือรู้แล้วว่าเขาไม่รักเรา แต่ตอนนี้เราก็รอวันรอคืนให้เขารักเราบอกว่า Don't you still love me? คุณยังคงไม่รักฉันอยู่ใช่ไหมตอนนี้ now เราถามไปนะครับเขาก็จะบอกว่าเอาไม่ไม่ฉันรักเธอไปประมาณสองนาทีที่แล้วแล้ว
คง
นั่นเริ่มรักตอนสองนาทีที่แล้ว เข้าใจไหมครับเขาก็ว่าไปนะครับ เออ don't you ถ้าถามว่า don't you start
You still
don't you start working ยังไง don't you start working?
Don't you start คุณคุณยังไม่ทำงานใช่ไหมยังไม่เริ่มทำงานใช่ไหม
ว่าคุณยังไม่ได้ทำงานใช่ไหมตอนนี้ ยังไม่ได้เริ่มทำงานใช่ไหม Don't you finish your work? Don't you finish your work?
อืมคุณยังไม่เสร็จอ่าคุณยังไม่เสร็จงานใช่ไหม
เก่งเห็นไหมนี่ Don't you stay here? Don't you stay here?
Don't you stay here? คุณไม่ได้พักที่นี่ใช่ไหมคะเนี่ยไม่ได้พักที่นี่ใช่ค่ะ
อ่า อ่าคุณ คุณจะไม่พักที่นี่ใช่ไหมคะอ่าเราเราเกริ่นไว้ก่อน Do you stay here?
คุณจะพักคุณพักที่นี่ใช่ไหมคะ
เออคุณจะพักที่คุณพักที่นี่ใช่ไหมคะเออ ได้เลยไหม stay คือพัก อ่า ได้เลยนะครับ หรือจะบอกว่าอ่า does John อ่า does John love you?
เดี๋ยวนะคุณจอห์น love คุณใช่ไหม
อ่าจอห์นรักคุณใช่ไหมใช่
จอห์นรัก
Does John อ่า
love คุณ
Does John อ่าอะไรดีอ่า Does John cook for you?
จอห์นทำอาหาร
อืม
ครับจอห์นทำอาหาร
จอห์นทำอาหารให้คุณใช่ไหมต้องใช่ไหมก่อน เพราะว่า does มันต้องใช่ไหมใช่ไหมไปก่อน ตอบ yes กับ no อ่า Does John Does John อ่า go outside now?
Does John go outside now? ตอนนี้จอห์นออกไปข้างนอกใช่ไหม
สุดยอดจริงๆอ่า
จอห์นออกไปข้างนอกใช่ไหม
Does not John sleep now? Does Does not John sleep now?
จอห์นยังไม่นอนใช่ไหมคะตอนนี้ตอน
จอห์นยังไม่นอนตอนนี้
สุดสุดยอดเลยมันยังรู้เรื่องกันเลย
อ่านี่เริ่มเริ่มเข้าใจละ
พูดไปเลยเลือกพูดไปเลย
เริ่มเข้าใจแล้วค่ะ
พูดไปเลยพูดไปเลยผมจะเอาให้แบบตีแตกเลย ถ้าบอกว่าเอ่อ do girl
อะไรนะคะ
You go.
You go คุณไปไหน
อ๋อ do go คุณไป
You
do go คุณไปเลยไปไปได้
มันไม่มีคนแล้วไม่มี you แล้วนะ ไปไม่ได้ You go ไปซะอะไรอย่างเงี้ย
ไปเลย
อ่ะไปเลย
ไปเลยไปซะ
ขายกับ go away ไสหัวไปอย่างเงี้ย แล้วแต่อารมณ์ที่เราจะว่าถ้า do go
แรงมาก
อ่า